เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น แนวทางใบเรียงเบอร์เจ้าพ่อปากแดงนะครับงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับนำมาฝาก ไปแล้วครับไปดู ภาพนี้กันนะครับเป็นคนชูมือ 3 คนนะครับจะมีชุดตัวเด่นมาจะเป็นเด่น 1 8 และก็ 0 นะครับ ต่อไปไปดู ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นเจ้าพ่อปากแดงเป็นทีเด็ดนะครับให้ 3 8 และ 4 ครับ แนวทางใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นเส้นทางรวยครับให้เด่น 1 กับเด่น 8 โดยอาจารย์ชวนชัยครับ 1 3 1 7 1 0 8 3 8 7 และ 80 มานะครับ ต่อไปเป็นโชว์ผังเลขสดนะครับให้ชุด เลขสวยมาจะเป็นเด่น 0 กับเด่น 9 นะครับ ชุดใต้ล่างส่วนชุดเหนือจะเป็นเด่น 1 กับเด่น 8 ครับก็จะมี 1 3 8 3 1 7 8 7 2 1 7 1 8 3 2 8 7 นะครับส่วนใต้ล่างจะเป็น 0 2 0 5 9 2 9 5 ตัวเด่นจะเป็น 02 ครับภูผาทองนะครับ เหนือให้เด่น 1 กับ 3 ใต้ให้เด่น 0 กับ 1 นะครับส่วนชุดรวมญาตินะครับชุดเหนือจะเป็น 80 81 85 86 89 ชุดใต้ล่างครับ 13 12 15 18 และก็ 10 นะครับ ต่อไปเป็นอาจารย์เอกราชครับณนครศรีนะครับเด่นเหนือเด่น 1 ครับ 2 1 4 1 7 1 2 3 4 3 7 3 ชุดใต้ล่างเด่น 0 0 2 0 3 0 6 6 2 6 3 และ 68 ครับ ต่อไปเป็นอาจารย์หนุ่มเพชรภูกระดึงนะครับเด่นใต้ล่างเด่น 1 นะครับ 1 1 1 3 1 5 1 9 ตัวเน้นจะเป็น 13 นะครับสำหรับรอบ 16 มิถุนายนนะครับ ต่อไปครับเป็นเจ้าพ่อนกกระจิบนะครับเด่นเหนือ 10 หน่วยนะครับให้ 1 2 1 3 1 7 1 9 0 2 0 3 0 7 0 9 ชุด 10 หน่วยใต้ล่างครับให้ 0 2 0 3 0 6 0 8 1 2 1 3 1 6 และก็ 18 มานะครับสำหรับ รอบนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็นของทีมงานอาจารย์ทอง ของพ่อปู่สายทองนะครับชุดเด่นเหนือจะเป็นเด่น 0 เด่น 1 เด่น 6 ใต้ล่างจะเป็นเด่น 5 เด่น 8 และเด่น 9 ครับ ต่อไปเป็นอาจารย์หมอพรเทพนะครับชุดเด่น 0 เด่น 1 เด่น 8 ตัวเด่นจะเป็นเด่น 0 นะครับ 03 07 13 17 83 87 ชุด 903 617 587 ครับ ทรงกรดคนทรงนะครับให้เด่น 1 4 1 3 0 1 9 บน 10 1 5 และ 8 หน่วย 3 5 และ 9 ครับ ต่อไปเป็นมหาแดงนะครับให้ชุด ดึง 7 กับ 9 มา 0 4 0 0 8 3 4 3 8 7 4 7 8 7 9 7 8 9 4 9 8 นะครับแล้วก็จะมีชุด 1 0 4 6 3 8 8 7 4 และ 594 ครับ ต่อไปเป็นไม่ว่าง งวดไหนๆนะครับก็รวยได้ของอาจารย์ 10 สำนักนะครับให้ชุดเด่น 0 เด่น 1 เด่น 6 เด่น 8 02 04 07 82 84 87 13 15 17 63 65 67 ชุด 902 และ 587 ทิวใบไม้ครับให้เด่น 1 เด่น 6 เด่น 0 ส่วนชินคองหลอดนะครับให้เด่น 1 เด่น 5 และเด่น 9 1 2 4 1 1 6 1 7 1 0 5 0 9 0 5 7 9 7 5 6 9 6 5 4 9 4 5 2 9 7 ครับ น่าจะเป็น 5292 นะครับสำหรับชุดอีกตัวหนึ่งนะครับอาจารย์มาโนดครับให้เด่น 1 กับเด่น 8 1 2 1 4 1 6 1 8 8 2 8 4 8 6 และ 89 ครับชุดเด่นจะเป็น 14 และก็ 84 มาครับ ต่อไปเป็นอาจารย์พิชิตโชคเงินล้านกับปะทะนะครับ ตาแปะ 99 ครับอาจารย์พิชิตจะให้ 01 02 05 08 18 58 15 55 12 52 11 51 ตาแปะ 99 ครับ 32 82 02 35 85 05 38 88 08 30 80 และก็ 00 ครับ ต่อไปนะครับเป็นสรุปจากสูตร ให้ชุดเด่น 1 กับเด่น 8 ตัวรองจะเป็นเด่น 0 ครับ 12 13 17 19 82 83 87 89 02 03 07 09 ชุดใต้ล่างจะเป็นเด่น 5 กับเด่น 8 นะครับ 05 25 45 75 08 28 48 78 แรมจันทร์เด่น 1 กับเด่น 0 เหนือ ส่วนใต้จะเป็นเด่น 5 กับเด่น 8 นะครับ ต่อไปเป็นสูตรยอดความแม่นยำครับให้ เด่น 8 มาเป็นชุดเหนือใต้นะครับ 18 48 และ 58 ต่อไปเป็นพีระมิดนะครับใบนี้ให้เด่น 9 กับเด่น 0 นะครับ แทนกำลังวันจะเป็น1นะครับ แล้วก็ 0 ยอดตำราหวยนะครับของอาจารย์สิทธิชัยครับให้เด่นเหนือ 5 8 5 9 1 5 4 5 1 5 4 5 9 เด่นใต้เด่น 3 3 1 3 5 3 8 และ 30 ต่อไปเป็นของ เท่าบางปะกงนะครับให้ชุดเด่นเหนือใต้เด่น 4 ครับ 40 41 48 50 51 และก็ 58 มานะครับ